ครับ สวัสดีครับ พบกับตั้มพลอยขวัญอีกแล้วนะครับ วันนี้ตั้มจะพามาดูรถรีโวที่ครั้งที่แล้วตั้มทำไปนะครับรีโวล็อกโค ที่หลายๆคนถามว่าไม่มีสีอื่นเหรอครับ วันนี้จัดให้อีกหนึ่งคันครับผมนะ เป็นรีโวนะครับล็อกโค 2.8 ขับ 4 นะครับ ปี 2020 เลยนะครับ สีขาว สีเดิมทั้งคัน เดี๋ยวเรามาดู
Yeah. Yeah. Shorty loves it, yeah. Loves that I'm a go. They don't want it, yeah. They scared of what I know. Told you the budget, yeah. I gotta get my own. Shout out my bros, this right here deserves a toast, yeah. A lot of people back home on my back and they know.
สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่สนใจรถสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ชื่อว่ารถบ้านพลอยขวัญ และผมยังมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรมาได้เลยที่รถบ้านพลอยขวัญ 0994082222 หรือ 0911202384 หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่แอดรถบ้านพลอยขวัญ และ ตั้มพลอยขวัญ เรามีทีมงานมืออาชีพ คอยตอบให้คำถาม และฝากช่อง YouTube ของเราด้วย รถบ้านพลอยขวัญ หรือช่องตั้มพลอยขวัญ ทุกช่องทาง โฉมนี้นะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนโฉมนะครับ ยังเป็นปี 2020 อยู่นะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้นะครับ เป็นไฟตัดมาปกติเห็นไหมแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะ คงเอกลักษณ์ของล็อกโคอยู่นะครับที่สำคัญ สีเดิมทั้งคันเดี๋ยวเรามาดูกัน เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆ ตัวนี้เขาเป็นฝาติดโช้คแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูนะ อย่างแรกก็ดูแผ่นกันความร้อนก่อน นะครับเม็ดอาร์ตสันลอนอยู่ปกตินะครับ เห็นไหม น็อตไม่มีขยับเลยนะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นโช้คมานะครับนะแต่เนี่ยน็อตไม่มีขยับนะโตโยต้ายังอยู่ครบแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะดูนะครับน็อตด้านในนะเม็ดอาร์ตด้านในยังเห็นไหมฮะเห็นชัดๆไหมมาดูนะครับ นี่น็อตไม่มีขยับเห็นไหมไฟอยู่ปกติ ไล่มาถึงตรงคานนะครับ เวลาเราดูนะครับนี่ครับอะไรที่มันกลมอะไรที่มันเหลี่ยมต้องอยู่ครบ เนี่ยฮะเห็นไหม ไม่มีรอยขัดเลยนะครับ นี่คือคานอ่ะ อันนี้จะเป็น ตัว R นะครับนะ ลูกศรชี้ปกติเห็นไหมฮะ มาเห็นไหมเห็นไหมกล้องมองเห็นป่ะไม่รู้ เห็นไหมเห็นตัว R ไหมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่มาด้านนี้ ด้านนี้เช่นเดียวกันเห็นไหมจะมีลูกศรชี้ ส่วนด้านนี้เป็นตัว L นะครับ คานที่ยึดอยู่เห็นไหมยังอยู่ปกติไม่มีขยับนะนี่ก็ไม่มีขยับนะครับ ไล่มานะครับที่สำคัญเลยทุกครั้งที่เวลาดูรถแผ่นเพจอยู่ไหนเห็นไหมแผ่นเพจอยู่ไหน แผ่นเพจจะบ่งบอกถึงโมเดลรถและปีรถอยู่นะครับด้านนี้ฝากระโปรงเหมือนเดิมนะครับ ติ๊กเกอร์อยู่เห็นไหมฮะติ๊กเกอร์ยังอยู่ปกติ นะ น็อตไม่มีขยับนะสีเดิมทั้งคัน แต่ตัวนี้จะมาเป็นเครื่องจะคนละตัวที่ผมรีวิวไปครั้งที่แล้วนะครับตัวนี้จะแรงม้านะครับอยู่ที่177แรงม้านะครับผม4สูบเหมือนกันมาเดี๋ยวเรามาดู มาพร้อมแม็ก17นะครับนะแล้วมี ด้านข้างเหมือนกันนะครับ นะแม็ก17ยางปี2020นะครับแล้วก็โลโก้เช่นพลาดไม่ได้เลย 2.8 นะครับผมบันไดข้างนะฮะมาพร้อมบันไดข้าง เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้ก็จะมี keyless นะครับเหมือนกัน นะเห็นไหม เราก็มาไล่ดูก่อนแอบจิกเบาๆฮะเอามือสองมือเวลาเราดูแล้วก็แอบรูปหน่อย จิกไปเบาๆเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม จิกไปเบาๆด้านในเป็นยังไง แก้มด้านซ้ายเป็นไงเห็นไหม แก้มอยู่ปกติ ไม่มีขยับนะครับแก้มไม่มีขยับ นะ ส่วนเดี๋ยวมาดูก่อน โอ้โหแน่นมาก เห็นไหม นี่ครับเม็ดอาร์ตเรียงสวยๆแบบนี้นะครับคมๆแบบนี้ ซับด้านในเห็นไหม น็อตไม่มีขยับเหมือนกันเห็นไหมฮะ ยังคงสีเดิมเอกลักษณ์สีเดิมอยู่ปกตินะกล้องลองมองมาด้านนี้นะเห็นไหม ไม่มีขยับ นะ แล้วบอกได้เลยว่า แรง นะครับ มา เหมือนกันครับประตูด้านหลัง เหมือนกันเลยจับเหมือนกัน นะจับเหมือนกันอ่ะ สันลอนเหมือนกันเห็นไหมเดิมๆนะครับ โอ้โห นี่เหมือนกันเห็นไหมครับ นะเม็ดอาร์ตเดินเรียงตัวอย่างนี้ครับสวยๆแบบนี้ นะ มา ด้านหลังก็คงเดิมนะครับอ่ะ คงเดิม นะลองดูนะครับยางปี 2020 แม็ก 17 เหมือนกันนะครับ เป็นลายแม็กแบบนี้นะครับผมนะ เขียนว่า Rocco นะครับผมมา แล้วก็มาพร้อมเอกลักษณ์คือถ้าเป็น Rocco ก็จะมีติ๊กเกอร์เห็นไหมคาดมีบาร์มาให้นะครับนะนี่คือความเอกลักษณ์ของเขา มา แล้วก็มาดูกันชน คันนี้มีกล้องถอยนะครับเนี่ยเห็นไหมมีกล้องถอยอยู่อย่างนี้นะเป็นสีเดียวกันนะครับผม นะ บันไดข้าง แล้วเปิดดู เนี่ยมือเดียวเห็นไหม สบายเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ก่อน นะ ลายน้ำรอยเชื่อมต่อนะครับเห็นไหม เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับไม่มีสะดุ้งอะไรเลยนะครับจับไปนี่นุ่มๆแบบนี้นะครับดูนะ แทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยด้านหลังนะครับบอกได้เลยแม็กไลเนอร์ นะแล้วก็จะมีตัวช่วยเห็นไหมคือ พอรุ่นใหม่ปุ๊บเนี่ยผมผลักมือเดียวได้เลย ทีเดียวจะปกติข้างหลังอ่ะมันจะแน่นจะต้องผลักสองมือเห็นไหมต้องดันแบบนี้เดี๋ยวนี้วิทยาการมันเปลี่ยนไปแล้วครับผมใช้มือเดียวปิดแล้วครับ นะ ด้านนี้เหมือนกัน เห็นไหม ด้านนี้เหมือนกัน เห็นไหมเห็นเม็ดอาร์ตข้างล่างเห็นไหมยังอยู่ครบนะครับนะเป็น เดิมทั้งชิ้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายบ้าง มา สีมันสวยจริงๆนะสีขาวมุกนะ มาเดี๋ยวมาดูด้านนี้เหมือนกันความเอกลักษณ์ก็คือแม็กเหมือนกันเลยนะฮะสี่ล้อนะ มีซุ้มปกติบันไดข้าง มาแต่ที่สำคัญเวลาเราดูไม่พลาดนี่เรามาดูนะฮะ ข้างหลังเนี่ยเวลาเราดูว่าเราเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยเครื่องเม็ดอาร์ตไหมเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะฮะจนถึงข้างล่าง หมายถึงว่ามีการชนหรืออะไรเนี่ยการเคาะเนี่ยมันจะต้องเห็นนะ เนี่ยด้านในเหมือนกันเห็นไหม ช่องว่างถ้ามันไม่ใช่ช่องว่างของมันจะต้องเบียด มีการเคาะมาเวลาเรานิ้วจะไม่เสมอกันนะครับที่จับไปจะรูปปกติ โอ้โหเห็นไหม สวยๆแบบนี้แล้วขาวมุกเวลาเจอแดดนี่มันสวยจริงๆนะ ข้างหลังก็ เหมือนเดิมนะครับข้างหลังก็จะมีแอร์หลังให้ นะ นั่งหลังก็ไม่ร้อนละ ปกติรถกระบะเวลานั่งหลังอาจจะร้อนเพราะว่าแอร์บางทีมาก็มาไม่ถึงนะเดี๋ยวนี้รถแบบสไตล์นี้มาใหม่หมดแล้วครับผมมีแอร์หลังหมดแล้วนี่ เราดูนี่ น็อตไม่มีขยับเห็นไหม นี่เปิดดูเนี่ย นะ สีสวยใสๆแบบนี้เลยนะครับใครมองหาอยู่นะครับผมบอกได้เลยรีบเลยนะครับ มาเห็นเรามาดูมั่ง อ่ะนี่ เห็นไหมเหมือนกันน็อตไม่มีขยับเห็นไหมติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับเสียงใสๆเลยนะ เดี๋ยวฟังเสียงสักหน่อย นะ ตัวนี้นะครับก็จะอย่างที่บอก มีฝั่งซ้ายก็เป็น multifunction นะครับผมนะ มี cruise control นะมาครบหมดละ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะมีโหมด Eco มี Power Mode นะครับสามารถปรับเลือกได้นะครับว่าจะขับ4ขับ2นะครับนะมีจอนะครับ โหแอร์เย็นจังเลย ใครมองหาอยู่ผมบอกเลยรีบเลยนะครับผม แล้วก็ มีที่ชาร์จนะครับ ในกล่อง โอ้โหเปิดได้ทั่วราชอาณาจักรเลยดูดิ ที่ใส่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับคราวนี้นะ ใครที่ชอบเก็บของนะฮะผมบอกได้เลยตอบโจทย์แน่นอน นะครับ ส่วน ออปชั่นต่างๆผมคงไม่แนะนำเพราะว่าหนึ่งหลายคนคงทราบอยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวตั้มจัดแคมเปญให้ดีกว่า นะนี่ด้านในอยากให้ดูแก้มด้านนี้เหมือนกันใช่ไหม น็อตไม่มีขยับเห็นไหมฮะสีขาวมุกปกติเลยนะ ยังอยู่ครบเลยนะนี่ข้างในยังสวยๆนี่ผมบอกเลยรถมาผมไม่ได้ทำอะไรล้างอย่างเดียวเลยนะเนี่ย ล้างอย่างเดียวเลย แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมบอกให้แล้วสีเดิมทั้งคันอีกต่างหากนะมาเดี๋ยวจัดแคมเปญกันครับ ตั้มดูแล้วนะครับ Toyota Revo 2.8G นะครับ ขับ 4 ปี 2020 ตั้มดูแล้วคันนี้สวยมากสีเดิมทั้งคันนะครับใครมองหาอยู่ตั้มบอกได้เลยนะครับ สุดยอดจริงๆราคานะครับเราไม่ต้องคุยอะไรป้ายแดงนะครับวันนี้เราคุยกันที่ว่าพลอยขวัญขายเท่าไหร่นะครับพลอยขวัญตั้งขายอยู่ 1,079,000 บาท 1,79,000 บาทครับผม เหมือนเดิมครับนะใครดูที่ดูคลิปตั้มมานะครับตั้มจัดแคมเปญให้เหมือนเดิมเช่น ไม่ต้องเช่นเลยดีกว่าให้ไปเลยนะจากปกติผ่อน 20,000 บาท นะ1ปีแรกให้ไปเลยครับ 16,040 บาท 16,040 บาท 1 ปีช่วยผ่อนนะครับนี่สำหรับช่วยผ่อนนะ อันที่ตั้มคุยเนี้ยตั้มยังไม่ได้คุยเรื่องเงินดาวนะครับหมายถึงว่าถ้าลูกค้าทุกท่านที่ดูอยู่ในคลิปนี้แล้วอยากดาวค่างวดก็จะถูกลงไปอีกนะไม่ใช่ค่างวดตามนี้นะ แต่อันนี้ตั้มคุยค่างวดก็คือ หมายถึงว่าที่จัดเต็มก่อนนะครับว่าผ่อนอยู่ 20,000 บาทนะครับช่วยผ่อนอยู่ 16,040 บาท นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับติดต่อรถบ้านพลอยขวัญได้ที่ 099-408-2222 หรือติดต่อตั้มโดยตรงนะครับ 091-120-2384 นะจะติดต่อด้วยทาง Facebook ก็ดีนะครับ LINE ก็ดี TikTok ก็ดี หรือติดต่ออะไรไม่ได้เลยติดต่อมาหาตั้มโดยตรงก็คือตั้มพลอยขวัญนะครับหรือ YouTube ช่องตั้มพลอยขวัญนะครับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับทุกอาชีพออกได้นะครับทุกอาชีพตั้มบอกเลยทุกอาชีพที่ออกได้จริงๆนะครับดอกเบี้ยตั้มก็ไม่แพงนะคันนี้ดอกเบี้ยตั้มฮะดอกเบี้ย 2.79 เองเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจรถมาไม่ได้โทรเหมือนกันครับโทรบอกเลยครับว่าสนใจรถ นะเรามีบริการขับรถไปให้ดูถึงที่หน้าบ้านเลยนะครับพร้อมมีไฟแนนซ์ไปบริการรองรับ กับแคมเปญนี้สุดยอดหนึ่งนะครับก็คือ คนที่ถือบัตรมาสเตอร์หรือวีซ่าอยู่ 12 รอบบินนะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้นะครับจริงๆใช้ได้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้เอกสารอย่างอื่นไม่ต้องนะครับนั่งรอภาย1ชั่วโมงรับรถได้ทันทีนะครับเอาละครับผมฝากกดติดตามนะครับทุกช่องทางของตั้มนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่ตั้มจะนำรถอะไรมาเสนอนะครับวันนี้ตั้มพลอยขวัญไปก่อนครับ